ครับอันนี้มาส้มสวนของ พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนแล้วเราปลูก หมากยังไงหมากน้ำบ่หมาก บ่มันหมากต้น
มันจะเหมือนเหลืองๆ
ฮะหน่วยเหลืองๆบ่ใช่ อ๋อนี่หมากหยังเนาะนี่เนาะ หมากแตงบ่ฮะ เจ้าบ่จับมันสิห่วง คือเบิ่งข้างบักอือด้วย
โอ้ยนี่หมากันนั่นที่นี่
ฮะ หมากหยัง
น้ำ
น้ำพันยาวบ่ โอ้ งามแท้ๆว่ะ กำลังงามครับ ก็ปลูกเสียอ่างนี่แล้วปลูกก็ได้ ปลูกเสียโบกกระโบกมันก็ดีเลยทั้งหดนี่น้ำบ่ได้ไหลไปทางอื่นก็ลงนี่ แต่ว่าก็ต้องหด
บ่ไปตั้ง
โดนจะโดนนะแต่ว่าก็ เห็นสิมันก็ซึมตลอดวันตั้งแต่ 2-3 มื้อจังหดเทื่อนึงก็ได้เนี่ย พูดหมากมันแม่นบ่ได้ โอ้หมากไง พูด โอ้ ครับพูดเบิ่งห้าวห้าวห้าวอันห้าวอันข้างมันบักแตงแล้วดู <laughs> ข้างมันแตงใหญ่กันใหญ่พูดลึก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็เกินหมู่กันเราก็เรียนเนาะ เนี่ยพูด เนี่ยอย่าห้าวพลาดนะ
มาข้างมาแตงแล้ว
ก็ยังมันข้างบักแตงมา ข้างพูดข้างโพ้ย
ต้นไม้เป็นต้นต้นเป็นต้น
เออ ทำไมเป็นต้น ยังมาเบิ่งผักเลยตัว มาส้มสวนเรามาส้มสวนอีหลีเด้ สถานที่เรากว้าง ยังมาสักทีกันเลยตัว โอ้เราก็เอาต้นหมาก ต้นตาลต้นหยังมา เอ้าต้นมันจะได้มายาวตัวเนี่ย ลงดู ยาวคักไหมเนี่ยไหม โอ้มันเสียข้างมันตั้งพี่อีกบ่นี่ก็ได้
เฮ็ดข้างตั้ง
ข้างมันตั้งพี่แล้ว นี่ แล้วมึงยอดผักบุ้งบ่เนี่ย ผักบุ้ง
กู
โอ้แต่กี้อยู่ต่ำๆเฮาก็ปลูกเลยเนาะผักบุ้งบ่ แล้วนี่บ่ได้ปลูกโดนแล้ว
เข้าไปนี่ล่ะสิไปปลูก
เออบ่ได้อยู่ โอ้ยท่อน้ำปลากับท่อใหญ่โพดนี่ก็ได้ เอาแล้วหดต้นตาลไว้ แล้วอย่ามันแห้ง ครับ มาเบิ่งสวนผักเล่าน่ะนะ พอเพียงแท้แล้ว เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เอา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสร้างอยู่สร้างกินก็ดีแล้วล่ะผักนี่ยังผักที่คั้นส้มไหม ผักที่คั้นส้มนะ ทั้งพุ่นป้ายังพุ่น ครับ พี่น้องครับไปเบิ่งทั้งพุ่นดูว่ามีอีหยังแน่ ครับ พี่น้องครับมาเห็นการเกษตรของเกรียงไกรเรานะครับเลี้ยงปลาซิวนะครับอยู่สาเดียวกันเลี้ยงร่วมได้เลยปลาซิว บักหอย แล้วก็กุ้ง นี่อยู่นำกันได้ พวกปลากระเดิดนี่ก็เลี้ยงได้ แล้วก็ อันนี้แต่ถ้าพี่น้องเอาปลาใหญ่มาลงเบิดเลยเด้อ
แต่บอกน้อย
บักหอยอยู่เส นี่บอก นี่โอ้ย นี่วะ นี่มาหอยนะครับ มันสีน้ำใหม่ๆเสร็จนี่เบิดครับแต่ผมกุมมาได้ผมกุมยาก นะครับพี่น้องครับเอาก็อย่าลืมเด้อขันอย่าคิดเด้อเลี้ยงน้ำไม่เย่าปลาใหญ่ลงเลยนะเย่าปลาดุกเย่าปลาคอปลาหยังก็แล้วแต่เย่าลง คันกุ้งปลาซิวปลาขี้เดือดนี่ลงได้ บักหอย ปู จังสี่เลี้ยงใช้กันได้นะ ครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจนะในการเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งคันพี่น้องปล่อยลงสาเนี่ยหลับเบิดคือผมปล่อย ยุสาผมนั่นที่แรกกุ้งหลายขนาดไปมาหมดปลาซิวก็เบิด นะครับอันนี้ได้คิดดีไหมเราได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือนะครับบ้านที่อยู่ของ พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับแล้วก็ปลูกบ้านยายนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาติครับแล้วก็อยู่น้ำปลา นะครับปลาสาดแหน่ปลากีกปลาหั่ง นะครับส่วนของเรานะครับกับพ่ออยู่พ่อใส่แต่ว่าเราเฮ็ดบ้าน ถือว่าเฮ็ดแบบบ้านนอกบ้านหน้าเฮาน่ะนะ แล้วก็เฮ็ด ตามที่เราเฮ็ดได้นะครับพี่น้องครับก็เป็นตะเที่ยวตะส้มแล้วก็มองลังกินกาแฟก็หลาย มองลังกินกาแฟก็หลายเด้อพุ่นเดี๋ยวก็เป็นที่ก็จะเก็บขาบ่เนาะ ก็ใส่เก็บก่อน ใส่เกลือไปก่อนเนาะเอ้ยยานไปพุ่นก่อนนี่อันนี้มองกิบกาแฟเด้อพี่ส้มเด้อ นี่ท่านผู้ชมครับ อันนี้อีกหม่องหนึ่งเด้ อันนี้อีกหลังหนึ่งเด้ เบิ่งเราเฮ็ดมันบันไดขึ้นเด้อ ไม้แต่ละชิ้นก็มีประโยชน์หมด หากไม้หากไหลต้นไม้ต้นไหลมีประโยชน์หมดครับ ต้นนี้ยังบ่ทันทาสแลก เพียงแต่ว่าเฮ็ดได้ยังบ่ทันทาสแลก นะครับ คือสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งต้นไม้แต่ละอย่างแต่ละต้น นี่เอาข้างไว้ซื่อๆนี่บ่ทันขันนี่ นี่เอามาพี่น้องมาเลาะมาทั้งที่บัดนี้ มาทั้งที่ นี่มันอย่างแน่เนาะทั้งพี่เนาะ พาชมบ้านพญาเกรียงไกรมันกันนะ เบิ่งตัวรับแขกรับฝรั่งเถอะบ่รับแต่แขกเด้ รับฝรั่งรับคนไทยพร้อม แนวยืดเลย นะครับอันนี้มองนั่งคุยกัน นะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องครับ พุ่นกะพุ่นทั้งในพุ่นก็จะไปเฮ็ดซ่อนไปหยัง กระดอกกระเดียพุ่นขวดเอียงพุ่นน่ะนะ ขวดที่เป็นขวดสมุนไพรอิหยังก็บ่ฮู้จัก ทั้งนี้ก็ลวงไปอีกหลังหนึงเด้พุ่นลอดใต้ทุนแบบพุ่นแม่น คือกัน ฮะไปทางไหน ไปทางนี้บ่ หามาทางนี้พี่น้องครับ ลอดตารางมาผมก็มาตั้งหลายปีเลยล่ะ หัวก็ง้อมาเนี่ยที่มาขออัน เบี้ยไม้ไผ่น้ำเพิ่น เบี้ยไม้ไผ่เบี้ยขาม แล้วก็ หลายๆแนวที่อยากได้น้ำเพิ่นน่ะนะ โอ้พี่น้องครับ ผลเบิ่งมาแข้งขมหรือเปล่า แข้งขม
อีกหลังมันอยู่ทางใน
ใช่ล่ะพูดอีกหลังหนึ่งคน <laughs> เอ้คนมักสั่งเลยจะได้กระสั่งที่เขาบ่ได้ นี่เอา อันนี้เป็นห้องน้ำบัดนี้ ห้องน้ำทั้งพี่ ลองดู นี่ถ้าซุมนี้ ถ้าสแลกแล้วเนี่ย นี่ ถ้าสแลกแล้วทั้งบนโอ้ยพี่น้องเลย สังเกตเบิ่งคำว่าพี่บาทเอามา โอนหนาว อันนี้มันห้องแต่งตัว ห้องนอนห้องหยัง
เอาเบิ้งของน้ำให้แน่ เบิ้งของน้ำให้แน่
เคยว่าสิเขาเบิ้ลเขาบ่ได้เมื่อกี้นี่ไหม
โอ้ยเขาก็ได้แล้วกุญแจอยู่พี่เนาะ
เว้ยก็แม่นเลย
ลองมือกันเดียว
เฮ็ดปันเจ้าของฉีดบ่ไปใส่มาใส่สิงามบ่ได้บ่ได้
บ่ละ
พูดน่ะ เอาพี่น้องครับอันนี้คือห้องน้ำนี่เด้
ย่างเขามาหักกัน
อ
ก็มีแห้งอยู่นี่บ่ต้องขี่ใส่ดอก
ฮะ <laughs> กูสั่งเลย กับเฮ็ดมีแต่ไม้ครับไม้ล้วนๆเด้อบ่ได้เอาปูนเฮ็ดคือหม่องอื่นเด้ นี่มีแต่ไม้แบบธรรมชาติพี่น้องครับสังเกตเบิ่งการตกแต่งของเรานี่เข้าใจทำเข้าใจเฮ็ดนะครับ คุณค่าราคาห้องน้ำนี่ก็บ่น้อยหมื่นเฉพาะห้องน้ำเด้ บ่น้อยหมื่นนี่ครับ อันนี้คนมักแต่งมาตกมักแต่งครับพี่น้องครับ เบิ่งฝ้าเพดานลงไปไม้ทั้งนั้น พุ่น มีบัวอาบน้ำมีน้ำอุ่นน้ำร้อนมีเบิดอยู่ในนี่ครับ ครับพี่น้องครับ เบิ่งฝ้าทั้งในดู นี่ด้านพ่อใหญ่เกียงไก่แล้วเด้อ เกียงไก่ไทยอ่อน พ่อใหญ่ห่าง
สังเกตฝ้า
ฮะ
สังเกตฝ้าเบิ่งแล้วรู้ฝ้าแล้วรู้ขนาด
แม่นบ่ ฝ้าเนาะ ฝ้าโอ้ยพุ่นละตู้
เอาอีหนูมาเสี่ยงไว้ได้ตัวนี้
เอา ใส่ก่อน สั่งนอนแล้วนี่แม่เนาะพุ่น ตู้ เอาไม้ นี่แต่ไม้เนื้อแข็งเลยเฮ็ดนี่ บ่มันสั่งตู้ทั้งตลาดเด้ เฮ็ด
เป็นไง
ฮะ
โอ้ยเป็นดีได้ดี
นี่ฝ้า
ทุกอย่างมันต้อง
ฝ้าหรือที่ด่านนี่ละฝ้านี่ละสังเกตบางเราเฮ็ดแบบ ตกแต่งเอาธรรมชาติทั้งนั้นครับพี่น้องมาทั้งพี่บ้านมาทั้งพี่ นั่นเบิ่งทั้งนี้บ้าน งามให้งามขาดจังวะครับมันขึ้นอยู่กับการตกแต่งพี่น้องครับ มอดบ่กินที่ยังบ่ตัวเพราะว่าเพิ่นทาสไลด์ไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นไม้ไผ่นะ
ไอ้ไผ่ ไล่คุบนั่นล่ะ
ตามไม้ตอก
แต่ว่าเพิ่นทาสีทาสไลด์มันแข็งเลยนะแข็งแบบ อีหยังกับเขาบ่ได้นะ แข็งปึ๊กเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ไม้ไผ่ผสมไม้
ตัวนี้ก็เป็นตัวยึดไม้เนี่ยแข็งเบิดพี่น้องครับ เราเก็บไม้เศษไม้ คอลอยเคแลเป็นประโยชน์หมดเลยครับพี่น้องครับ ติดแอร์เรียบร้อย ติดแอร์เรียบร้อย พูดนะมึงตกแต่งมึงตกแต่งฟัง นี่ไฟอีหยัง ไอ้ไฟหลอดนี่อยู่หม่องไหนเนาะนี่เนาะ ฮะอ๋อทั้งคุณใช่ละ อ๋อ พี่หนังไฟเพิ่น เอาเลยครับพี่น้องครับมาทั้งพี่ทางนั้นเพิ่นกำลังคุยธุระอยู่ห้องมาทั้งพี่ แต่เขาห้องหลังบ้านคือเขา โอ้ย งามหายงามขาด นี่ ความเป็นอยู่ของคนเนาะ แล้วแต่มันมีไม้นะว่า มันมีไม้ที่เจ้าเฮ็ดจังไรก็ได้เฮ็ดให้คนเงินซื่อๆแล้วว่า <laughs> ที่แต่มองนั่งมองเศร้ามองพักมองเศร้าครับเศษไม้แต่ละชิ้นแล้วบ่ให้ถิ่มนะครับ พอเราแค่แลมีประโยชน์หมดเลย
ของต้นไม้ของเราที่เราเอาต้นมาใส่
นี่ เรายกต้นมาเลยเนาะ เราจะปลูกอะไรอยากเฮ็ดอะไรมาเรายกต้นมาเลยเด้อล่ะ เราบ่ได้ปลูกเป็นต้นน้อยเด้ ทั้งปุ่นที่เราก็กวงเติบอยู่หลายๆเติบอยู่ อีหลีเด้ผู้ว่าเข้าใจ <laughs> ผู้ว่าเข้าใจแล้วเงินอีหลีเลย พี่น้องครับเบิ่งมาหลายหลังอ่ะอันนี้เบิ่งอีกหลังหนึ่งนะ บ้านนี่ มองเรียกว่าเราเฮ็ดไปยังกระดกกระเดียนะ ไม่ใช่เกียงไก่ มึงทางขึ้นมาเนี่ยเขาเอิ้นหยังก่อนบ้านหลังนี้เอิ้นหยังก่อน เขาเอิ้นบ้านหยังบ้าน
บ้านน้องโดด
บ่แม่นอันที่อยู่นี่เอิ้นชื่อบ้านหม่องกินกาแฟเฮือหม่องเองก่อน
นี่
แม่นเฮือหม่องร้องเพลง
มองซุปนี่มันเหมาะสำหรับการที่เป็น นัดพบกันกับพวกกิ๊กอย่าเอาเมียมา หมู่นี้มันรีได้หมด
พูดนะ เนี่ย
ยกเว้นเมีย เอาไว้ให้กิ๊กแม่คันอยู่นี่มันที่เป็นส่วนตัว
โอ้
คือ แยกบ้านหลังหนึ่งครับ
เออ
จะพาเมียมา
เออนั่น
เปิดห้องให้ได้คันพากิ๊กมา
เบ้ย
พอเลย
สุรุ่นกะทิมาผู้เดียว
มาหา
ขอซุ่มเลย
ข้างหน้าเช่นอันนี้เป็นของอันมุ่นมั่งสังขยาของพญายพรศักดิ์ส่องแสง
ขอซุ่ม นี่นะ
อันนี้หัวกะโหลก
เอา
หัวกะโหลก
หัวกะโหลกอีหลีนี่บ่
หัวกะโหลกอีหลีนี่แหละ
เอาเจ้าไปเอามาได้ยังไง
เอาโอ้ย
ฮะ
ข่อยว่าเป็นคนธรรมดาดิ
กะหังว่า โอ้ห่วย
มีคน
พรศักดิ์มันอยู่นี่บ่ร้องเพลงให้ฟังซุมื้อหรือ
แม่ตอนนั้นเรามาเปิดงานเรามาร้องเพลงให้ฟังอยู่นี่
โอ้ นี่ที่พรศักดิ์นี่บ่
โอ้บลา
นั่งฟ้าแล้ว นั่น โอ้ อันเยียงไก่ถามอีหลีว่าอันทุกอย่างนี่ แม่น ความคิดของผู้ใดแต่งสิเอา
อันนี้สถาปนิกนึกเอง
นึกเองว่ะ
ครับ นึกเองมันสิเก่งกว่าสถาปนิก
บ่ แม่น
สถาปนิกเขาสิมีแบบแผน
บ่แม่นสร้างแต่ว่าเจ้าของคิดเอง
บ่แม่น สถาปนิกคือเวลานึกมานี่ปุ๊บบ้านหลังนั้นมาต่อบ้านหลังนี้เฮ็ดบ้านหลังนี้แล้วสิเฮ็ดหลังนั้นคือตอนแรกสร้างอาคารนี่มองสูงๆมองเดียว ต่อมาเดี๋ยวมาต่อมองนี้ออกเอ้าขันต่อมองนี้เขาคือบ่ต่อมองหัน ขันต่อมองหันคือบ่ต่อมองหัน มันนี่ไม่โกนตัวนี้ เอ้า
ไม่โกน
อันนี้ไม่โกน อันนี้เฮ็ดจังไดเฮาสิใส่ไม้โกนที่แบบคนอื่นคิดนำเฮาบ่ได้
ก็จังว่าผมว่าเอามันเป็นจังได๋เป็นสิเนี่ยคืองามแท้เลย
ให้คนอื่นคิดนำเฮาบ่ได้
โอ้สะพ่อเพิ่นใสครับเนาะ
เฉพาะหัวล้าน
<laughs> บ่เป็นล้านเขาคนหัวใส
คือเอ๊ะถ้าเฮาว่างแบบนี้เฮาสิเป็นแบบนี้คันว่างแบบนี้
โอ้
มันบ่มีผู้ใดมีในประเทศไทยนี่มีผมมีคนเดียว
ยอมรับ ยอมรับเจ้าเด้ผมยอมรับไปละ
ยอมรับว่าคือคันเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วคนอื่นก็สิมาเบิ่งลวดลายของไม้ตัวนี้ยังเก่งกับเผาถ่าน
ถูกต้อง
แต่ว่า
เดี๋ยว บ่มีประโยชน์มันถูกไหม
คันเฮาเอามาไว้จังซี่บัดนี้มันสิเกิดประโยชน์
คุณค่าของมันหลายเด้อบัด
คุณค่าของมันหลาย
แต่ของเฮามีไม้ตะเคียนอยู่ของเฮา
เช่นไม้ตัวนี้มาเบิ่งไม้ตัวนี้ทีนี้มาเบิ่งไม้ตัวนี้อันนี้เมื่อกี้ผมได้อธิบาย
โอ้ เออเอา
ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่เกิดขึ้นธรรมชาติปุ๊บอันนี้ไม้ตัวนี้มันสิเป็นอยู่ข้างในหญ้าของไม้มันบ่
อันนี้ใจมันบ่
ใจมัน ก็สร้างหูมาผมก็ตัดออกเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมแม่นบ่นี่
โอ้ ห่วยห่า
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
นี่หนึ่งเดียวในโลกอีกนี่น่ะ
โอ้สม
สมหัวล้านที่จังเลยสม
สมสมองใสนะ
คือคนที่คิดว่าได ถ้าเฮาปล่อยจังซี่มันสิใช้ประโยชน์อิหยังได้หรอ
มันก็บ่ได้แล้วมีแต่เผาถ่านเท่าแหละ
ครับแต่ว่าคันเฮา ความคิด สถาปนิกเขาต้องเฮ็ดตามแบบสถาปนิกนี่เอาตาม
ตามเจ้าของนึกคิด
ความพอใจเป็นหลัก ความงามคิดเอาเขาก็บอกสร้างก็เฮ็ดแบบนี้เด้อแบบนี้เอาออกแบบนี้แบบนี้ว่าแบบนี้มันที่ไปเอาออกอีกนิดนึง
นั่น โอ้ครับนี่ยอมรับว่าคนหัวใสไม่ยังทั้งพี่บัดมันทั้งพี่บัด
อันนี้เรียกว่านี่ที่สิแหละ
ใช่ล่ะ
เป็นตรงไหน
เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ความคิดของคนเนาะ ความคิดตกแต่งแต่ละคนมันคิดไอเดียบ่คือกันคือว่า
บัดนี้ไม้ท่อนใหญ่ๆเป็นหยังคือเอาขึ้นมาได้ คนเฮาคันมันคิด มันบ่มีหยังเก่งเกินความคิดของคน
ถึง
คิด มันคืออยู่
มันคืออยู่
เพราะคิดว่ามันจะอยู่มันต้องอยู่นี่
ก็สิแม่นตัวคนคิดเป็นเนาะ ก็คิดเป็นหนึ่งสองล่ะการเคลื่อนย้ายต่างๆน่ะมันก็ต้องใช้
แม่น
เครื่องอุปกรณ์
บัดนี้ถ้าไม่เนี่ย
ทั้งพี่หรือเปล่า
คือไม่เรานี่คันเฮาเอาชิดกันจังซี่มันก็สิบ่งามเฮาเฮ็ดแบบนี้ง่าย
ๆอันนี้ผ้าไปสิล่ะ
พาเลยพาเลยเอามาว่างประกบกันเลย
เอ๊ะทอนมาอยู่ไห้ก็สิบ่เฮ็ดจะบ่เฮา
จากมีหลายท่อน
บ่สงวนลิขสิทธิ์
เนาะ
เฮ็ดเลย
คือ
เก้าอี้นี่ลองยกมึงดู ยกมึงดู
มันสิติงหรือ มันสิติงหรือเนาะ
เพราะว่าขันน็อตไว้แล้ว
แล้วก็
เพราะว่านิสัยของคนเขามาปุ๊บอยากยก
อยากยก
อยากย้าย ขอให้ได้ จ้างมึงก็ย้ายบ่ได้
เพราะว่าขันน็อตไว้แล้ว
หน้าที่มึงมาคือนางอย่างเดียว
สั่งความคิดคนเด้ มาที่แรกเนาะ มาที่แรกบ้านเห็นตกแต่งท่านเด้ปีนเอ้า เอาเจียงไก่เลยแล้วสิเฮ็ดหอสวรรค์ของเจ้าหอสวรรค์ทำไมเขาวะ
หอสวรรค์
ที่นวัดแม่
แมน
พอมันมีแต่เทิงกับเสาเกเรจังซี่นะ
แมน
เอ้า บ่ได้สิไปอยู่สูงมันสิขึ้นอยู่ในว่าคุยกันนะปีบอลเฮ็ดทั้งตารางทั้งตะลุมนะ
ว่าบ่มีฮอดบันไดเฮา
บ่มีฮอดบันได
บันนี้มีฮอดบันไดเด้บัดนี้
แม่นล่ะ
เอาคาราโอเกะมีเด้
มองลิน
ว่ามันขี้ไก่เลยไอ้นี่
ขี้หยังซั่น
ขี้กากดีๆนี่เอง
ไว้ให้ว่าเนี่ยผมเรียกว่าก่อนเถอะ
โอ้ย
จงมุกให้ว่าเนี่ย
คือ ผมรังสรรค์ขึ้นมาคิดว่า อยากเฮ็ดตามที่ สมัยเป็นเด็กน้อยมีปมด้อย ไอ้เบิ่งอันนี้ของผมนี่ มี US มันต้องบริการมี USB
โอ้
เมื่อได้นั่งประชุมปุ๊บเสียบปั๊บ
เสียบปั๊บเลย
บ่ต้องถามหาปลั๊กเนี่ย
โอ้
ต้องถามหาปลั๊ก
เฮาต้องเบิ่งเฮาศึกษาพฤติกรรมของคนซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้
เขามาปุ๊บนี่มันต้องรู้ว่ามันต้องการอีหยัง ต้องการอินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตมีเสียบปลั๊ก มึงบ่ต้องหาหยังนั่งเบิ่งก้มหน้ามึงเบิ่งซะก่อน เสาแต่ละต้นสิมีปลั๊กหมดเห็นบ่เสาแต่ละต้นเฮาต้องมีปลั๊กหมดเลย
ปลั๊กเบิดเลยเนาะ
มีปลั๊กหมดเลย เฮ็ดไว้
ลำโพงตกแต่งอยู่หั่นมองอันผู้นี้มาแต่ไสเนี่ย
มาทางหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อน นำชมไปทางคนให้นั่นที่เปิด
สร้างเจ้า พูดแล้วมึงบันไดมันเบ้ยไม่บันได พี่น้องครับ <coughs> เฮ็ดแบบบ่คือผู้ใดแหละคือผู้ใดบ่คือเล่านะ
แม่น
ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่คอยเบิ่งทางนี้ก่อน นี่
อันนี้เขาเอิ้นไผ่หยังฮะ
ไผ่สร้างมนต์ครับ
ไผ่สร้างมนต์ พุ่น เราบ่เฮ็ดซื้อเด้ เฮ็ดง้อไปตามมันนั่นนะ
เขาสิปลูกกัน
ตามป่าอันป่าไผ่ป่าหวก
บ่แม่น
ป่าสร้าง สร้างมนต์
ย่างไปทั้งหมดกลับมาพอดีเลยพอกันเลย
ทั้งไหนอ่ะ
คุณละ
ครับพี่น้องครับแล้วเบิ่งเฮาเบิ่งหม่องความเป็นอยู่ของ อ่าวเกรียงไกรไทยอ่อนเด้อ อันนี้สะพานเราเฮ็ดหม่องย่างเที่ยวแบบโค้งไปตามสวนเราเด้ ต้นไผ่ นะครับต้นไผ่งามๆ ตอนนี้หน้าแล้งอยู่นะครับแต่ว่าใบไม้ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันยังบ่ทันเกิดแต่ว่าเราปลูกผักหวานซ่อนไว้หลาย นะครับป่าผักหวานป่า ไอ้ ดอกกระเจียวป่าต้นอีหลอกต้นนั้นมีหมดเต็มเลยครับ นะครับเพราะว่าผมจึงมาเว้าบรรยายไปเพราะว่า เสียงเพลงที่อยู่ในหันมันประกบนะครับผมบอกพี่น้องเข้าใจว่า เสียงประกบผมก็เลยปล่อยเสียงโตไปท้ายกิ่งมาบ่ได้ก็เลยบรรยายให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับสำหรับพี่น้องผู้ฟังหรือผู้ชมคลิปนี้อยู่เด้อ พาเบิ่งสวนเราครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นจินตนาการของเราสถาปนิก เราบอกว่าเป็นสถาปนิกนะครับเราตกแต่งแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเลย นะครับนี่คือคนซื่อเกรียงไกรไทยอ่อน นะครับ ถามว่าเฮ็ดอีหยังหลายแท้ แต่ว่าเราก็เว้าตามภาษาเราก็เฮ็ดให้คนเงินซื่อๆนี่ล่ะอ้ายแล้วว่า <laughs> พี่น้องก็เบิ่งกันเด้อนะครับผมก็ยอมรับฝีมือครับยอมรับความ สามารถของเรา นะครับเพราะว่า เราเฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่าต้อนรับหมู่พวก ต้อนรับ FC เราแล้วว่า นะครับ มื้อนี้ตั้งใจมาสิมาขอเบี้ย ใบเบี้ยใบไผ่เรากับบักขามหมากใหญ่ๆเนี่ยไหม กับหมากขป้อมหมากใหญ่ๆนี่ล่ะหลายๆอย่างนะครับตั้งใจมาหาเราโดยตรง นะครับเพราะว่า เราบอกว่าอยากได้หยังมาเอานำผมคือบ่ได้มาหากันหลายปีเลย หลายปีเติบอีหลีบัด ตั้งแต่พูนแกก็ไป บ้านผมตั้งแต่ผมขึ้นบ้านใหม่อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บ้านหลังหนึ่งเนี่ยเราเฮ็ดไว้ซื่อๆนั่นแหละเนาะว่า เราสิพายางเที่ยวไปครับพี่น้องครับ อาจสิบ่ได้ยินเสียงเราคุยกันกับผมเพราะว่าเสียงเพลงที่เราเปิดอยู่ข้างล่างมันกบ ผมก็เลยปิดตัวนั้นไว้เด้อพี่น้องเข้าใจนะ พี่น้องเบิ่งฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานเราเฮ็ดแบบ จังไดล่ะ ไม้ไผ่เด้ครับเนาะนี่พื้นเนี่ย พื้นไม้ไผ่เด้ ไม้ไผ่เขาเจ้า จังได๋เราว่ามีโรงงานอัดอีหยังดีๆนี่ล่ะผมก็ยอมรับผมก็ถ้าแม่นผมเฮ็ดบ้านอีกหลังหนึ่งผมสิ ไปเฮ็ดคือเราอยู่พื้นนี่ครับ เกลี่ยมงามอีหลีเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย แล้วก็ ปุ่นธรรมชาติส่องออกทั้งข้างนะครับ เป็นป่า ธรรมชาติพูนบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ไกลๆอยู่ นะครับเบื้องหน้าต่างประตูทั้งข้างกันนี่มันไม้ไผ่เบิดเลยครับเนี่ยไม้ไผ่เบิด ไม้ไผ่เบิดเราสิเฮ็ดแบบว่าจังไดล่ะ มันสิหน้าต่างอีนี่แม่นเบิดครับ นี่เราสิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ นั่น เพราะว่า ฝ้าเพดานทั้งเทิงก็เป็นไม้ไผ่เด้ แต่บ่มันก่อแก้วเราเฮ็ดแบบใดผมก็บ่เข้าใจ ทั้งพื้นก็ไม้ไผ่ครับทั้งข้างก็ไม้ไผ่หมด นะครับอันนี้คือความเป็นอยู่ของ เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ ไม่อันนี้ไม่ อย่างน้อยเราไม่เองก่อนเนาะเมื่อกี้เราบอกสู่ฟังอยู่ผมก็ลืม ไม่สั้นดีเลยล่ะ ในห้องฮี่เอามาเองก็ อย่างละเป็นภาษาคล้ายๆภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนี่แหละ นี่ ไม่ราคาแพงครับ ราคาแพงเนี่ยไม่แพง นะครับ ไม้เสาเนี่ยเราก็เฮ็ดตามสภาพอันนี้ไม้ตัวนี้แล้วไม้คดๆขณะเมื่อคืนทั้งเสียมันก็เป็นประโยชน์ คันว่างไว้มันก็ไปเข้าจูดถิ่มซื้อแล้วว่า แล้วก็หาเก็บมาที่ปิดที่ปีพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งเด้อ เบิ่งบันไดทางลงนี่เอา พี่น้องคุณล่ะเบิ่งดู พื้น อันนี้บ่แม่นหลังเดียวเลยพี่น้องหลายหลายหลังเด้ที่เราเฮ็ดใหญ่ไปนี่ ซ่อนต้อนรับ คือเราเป็นคนหมู่หลายนะ เราเป็นคนหมู่หลายพี่น้องสิมักบนตู้ลำโพงเนาะแต่ว่าผมบ่ได้ปล่อยเสียงตัวนั้นมาแหละเพราะว่าตู้ลำโพงตัวนี้กบแล้วก็เราเปิดไว้ปัญหาก็เปิดคอนเสิร์ตมาเลย เลยให้พี่น้องเห็นแต่ภาพ แล้วก็บรรยายไปนำว่า อันนี้คือ ส่วนหนึ่งที่เราเฮ็ดขึ้นมานะครับคือด้วยความคิดความอ่านของเรา คนงานสิเฮ็ดอยู่นั่นแล้วประจำครับเพิ่มส้มเฮ็ด บ้านเฮ็ดเฮือนน่ะนะ สิมีคนตกแต่งคนทำสวนอยู่นั่นตลอด นะครับ ตัวพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งไม้เบิ่งไหลไม้แตกๆตึกๆแล้วก็เก็บมาไม่เฮ็ดขึ้นมา
ถ่ายบันไดบ่เคยเห็นบันได
เอาอันนี้บันได
ไม่
บันไดตัวนี้ยังบ่ทันเฮ็ด
เทียมบันได
ขัดอิหยังทาสแลกเด้
โอ้ยจะไปเฮ็ดที่ให้เฮ็ด
ยังบ่ทันเรียบร้อย
เฮ็ดให้คนเฮ็ดนำบ่ได้กูเด้อ
เราพาไปเบิ่งเทิง นี่บ่อันนี้ตัวบ่ทันเรียบร้อยเพราะ เอาในหม่องนาง นี่ถึงแต่หม่อง โอ้พี่น้องครับคันมีโอกาสไปส้มแจนแกยินดีนะครับยินดีต้อนรับครับ พี่น้องทุกๆคนนะครับที่จะไปเยี่ยมเรา นะครับแล้วก็ดีเราเป็นคนเว้าตลกโปกฮาละ เห็นผมไปเห็นผมว่าผมเป็นศิลปินแล้วก็เห็นว่าตลกก็เอาก็ยังว่าเอาไว้ให้เว้าเนี่ย <laughs> เอาแล้วสิส่วนไปมองหันนี่ครับส่วน ส้มบ้านแหละก็ส้มสวนนะครับ ตัวนี้ไม่แตกๆแตกๆมื้อนี้ ต้นนี้มัน มันขันใส่ต้นไม้เลยเด้พี่น้องเนี่ยนะนี่ ต้นไม้เป็นๆที่นี่ แล้วขัน เราว่าเอามันบ่ตายที่ต้นไม้เอาตายบ่สั่นจะว่า เราถามว่าตายบ่สั่นเจ้าจะเบิ่งดูสั่น เราขันที่ต้นไม้เลยเด้ต้นอันนี้มันต้นจิก ต้นจิกอันมาทั้งพูนทั้งพูนก็ขันใส่ต้นอะไรต้นไม้คือกัน นั่น นี่เห็นไหม เราสิขันใส่กลางเลย เอาคันเวลาต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมันจะบ่สูงขึ้นสิเราว่าสิ อันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วว่ะ <laughs> บ่ของคนนี้พ่อใหญ่ ใส่คือหัวอยู่ของนั่นล่ะ <laughs> ก็เอาพี่น้องครับไปเบิ่งครับหลายๆหม่องหลายๆมุมพี่น้องครับนี่ตั้งแต่หม่องเฮ็ดหม่องสร้างเลยเนี่ย ก็แล้วไม่เลยเฮ็ดแล้วโดยมากเราสิบ่เอาใครเอาใส่ปูนอะไรอย่างนะ ใส่ปูนก็สิเป็นใส่เทพื้นเทหยังนะ แต่เป็นก่อสร้าง ครับพี่น้องครับพูนอีกหลังหนึ่งครับ นี่อีกคือหลังหนึ่งครับเราสิเฮ็ด ให้พ่อกับแม่เราอยู่ หรือสิได้พักก็บ่ฮู้นะ แต่เราสิเฮ็ดบ่คือหมู่เด้ <laughs> เฮ็ดบ่คือหมู่เบิ่งฟ้าเด้อ เบิ่งไม้ฟ้านั่น เราสิเฮ็ดบ่คือหมู่เด้ คันซ่านเขาว่าซ่านมันเอาอันซ่านระเบียงเนี่ย ซ่านมันนี่สูงสูงกว่าพื้นเราบอก แล้วบ้านหลังนี้บ่ได้ฝังขี้ดินนะครับเขาตั้งไว้ซื่อๆเนี่ย นี่ เขาตั้งไว้ซื่อๆแต่ก็ไม้แต่ละตัวเนี่ยบ่ได้ต่อนะ สังเกตมันขางขางหนาแปด ขางหนาแปดหนาเนี่ยมาตรฐานเลย นะครับมีแต่ไม้สัวเดียวเบิดเราเฮ็ด แต่ก็เราหาซื้อน้ำพี่น้ำน้อง ถ้าผู้ใดสิขายอยู่ให้อยู่นะก็ซื้อมาแต่ก็ตามคนที่อยากเฮ็ดนะ แล้วก็เป็น ตรงนี้ก็ไม่ เรามาเลียเอาเด้เอาไม่เอามาไหนมาซื้อมาเลียเอา ก็รอเคแลนะแล้วก็ให้คน เฮ็ดเฮียนเนี่ยเลียเอา นะครับ สังเกตตรงไม้แต่ละท่อนนี่เบิ่งฟ้ากับฟ้าแขนแล้วว่าเอาอีหยังมาปิดบ่ แล้วว่าเฮ็ดนี่คือเฮ็ดแนวนี้เฮ็ดให้คนถามแล้วว่า <laughs> เฮ็ดให้คนถามคือเฮ็ดจังซี่เอาหยังเฮ็ดให้คนถามแล้วว่า <laughs> สังเกตเบิ่งหัวเราหัวเจ้าสิบ่คือหมู่เด้คนหัวใสนะ <laughs> เอา นี่พูดบรรยายกันปานหนังการ์ตูนพูด เอา แล้วบรรยายดีแต่เด้ครับแต่ว่าผมบ่กล้าเปิดเสียงไปเพราะว่าเสียงเพลงอยู่ข้างนอกกบมา เลยฟังบ่รู้เรื่องผมเลยบรรยายพี่น้องเข้าใจ เอาเรา ไม่มีแต่ไม้งามๆนี่พี่น้องไม้งามๆไม้งามๆแล้วก็ สิ่งที่เราเฮ็ดไปเนี่ยก็ คันบ้านเฮาก็สิต้องเอาอีหยังไปแปะทึ่งๆอย่างนี้ต้องเอาฝ้าเรียบไปแปะอันนี้เราบ่เฮ็ด ปล่อยไปจังซั่นล่ะ นี่คือฟ้าเด้อละว่า
ไม้แดงนี่มอดบ่เจาะ
แม่นครับแม่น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  ยอมรับยอมรับเด้อยอมรับเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ้านพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนเลยพี่น้อง
แม่น
จักสิซี่ใส่หลังใดนะ
เบิ่งขางเบิ่งขางให้สังเกตเบิ่งขางคนที่มาประทับใจเรื่องขาง
นี่แม่นถูกต้อง ขางแล้วก็ใหญ่แล้วก็หนาอีกต่างหาก
หนา
พูดอ่ะ ไม่บ่ได้ต้อยต่างหากเลยพี่น้องเด้อ เอ้ย มาตรฐานด้วยความเป็นบ้าน นี่มื้อนี่ นะครับก็อย่าลืมกันเลยการฝากไว้ช่องใหญ่หน้ายาน Channel นะครับมีหม่องท่องเที่ยวมีท่านก็มีสิ่งดีๆที่ได้เบิ่งกันขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุณครับถึงลอตเตอรี่สุคนสุคนสวัสดีครับ